นี่ทุกคน เหมือนจะมีควันไฟเนี่ยลอยมานะครับ แสดงว่าน่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ ถึงมีควันไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียกทักทายดูนะ ฮัลโหล วู้ วู้ มีคนอยู่แถวนี้ เมื่อกี้นะครับ เหมือนผมเจอแสงไฟสีแดงกระพริบวิบวับวิบวับนะครับ นี่นี่นี่ทุกคน ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว เห็นไหมครับ แสงไฟสีแดงๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นแสงไฟที่เกิดจากธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าแสงไฟจากสิ่งลี้ลับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแทนนะครับ จากช่อง The Jungle Boy นะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ ก็สำหรับพี่ๆ คนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พาพี่ๆ FC นะครับ กลับมายังห้างต้นทรายนะครับ เป็นห้างที่ผมเนี่ยชอบมากๆ นะครับ นะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีนะครับ ห้างก็สวยแข็งแรงนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวให้ทุกคนชมนะครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะ หรือว่าเพิ่งติดตามคลิปผมเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นห้างอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนชมความสวยงามของห้างนะครับ นี่ ก็วันนี้ผมเนี่ยได้เดินทางมาคนเดียวนะครับ ก็ไม่มีเพื่อนๆ เนี่ยมากับผมด้วยนะ นี่ทุกคน เหมือนจะมีควันไฟเนี่ยลอยมานะครับ เหมือนมีควันไฟเลยแล้วผมก็ได้กลิ่นนะครับ แสดงว่า น่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ ถึงมีควันไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียกทักทายดูนะ ฮัลโหล วู้ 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 ไม่มีเสียงตอบรับอะทุกคน แต่ว่าควันไฟนี่มาจากไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อื้อหือ วู้ มีคนอยู่แถวนี้ ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรนะครับทุกคน ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกนะฟังจากเสียงเนี่ย แต่ระหว่างที่ผมถ่ายอยู่เมื่อกี้อะทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับกัดผม เจ็บมาก ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาหาเราหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นพวกนายพรานเที่ยวป่า พวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน <coughs> โอเคครับก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะลงไปข้างล่างนะครับทุกคนไปหาฟืนดีกว่านะก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับผม นะ ตอนนี้ผมก็ได้ฟืนมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะหุงข้าวประกอบอาหารกันเลยนะครับถึงแม้ผมเนี่ยจะยังไม่หิวก็ตามนะครับก็เป็นสิ่งที่ ควรจะทำก่อนนะทุกคนเพราะว่าการอยู่ในป่าเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าจะมีภัยหรือว่าจะมีอันตรายเข้ามานะครับในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับทำให้เราเนี่ยต้องย้ายที่นอนนะครับผมหรือว่าย้ายเพื่อไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับเราก็จะยังมีข้าวนะครับให้กินนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีแรงในการเดินป่านะครับผมเพราะว่าในการเดินป่าเนี่ยทุกคนมันต้องใช้แรงนะครับใช้กำลังนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยจะหิวง่ายมากๆนะครับผมก็ถ้าคนเดินป่าเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกเราควรจะทำอะไรนะครับอย่างเช่นผมนะครับถ้ามาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยอันดับแรกเดี๋ยวผมก็จะจัดเตรียมเรื่องที่พักที่นอนนะครับ ทำที่พักที่นอนอะไรเสร็จก็จะก่อไฟหุงข้าวทำกับข้าวนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็เลือกที่จะหุงข้าวประกอบอาหารก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีที่พักอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้อง ทำกันสร้างที่พักนะครับผม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวมาก่อไฟกันเลยดีกว่านะครับนะตอนนี้ยุงก็เริ่มมาแล้วครับแล้วก็ไม่รู้ว่า เย็นนี้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่านะครับตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มนะครับแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็เดี๋ยวหุงข้าวทำกับข้าวอะไรเสร็จก็จะได้ กางไฟชิดนะครับผมกางไฟชิดแล้วก็ผูกเปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วนะครับทุกคน ไว้ข้างล่างดีกว่า จะเอาออกไงวะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ตั้งหม้อข้าวนะครับทุกคนแล้วก็ได้เตรียมวัตถุดิบนะครับในการ ทำกับข้าวนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ว่างนะครับเดี๋ยวระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะกางไฟชิดก่อนเลยนะครับผมนี่ เพื่อนๆนะครับ ที่มานอนก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้ขึงเชือกไว้นะครับนี่หนึ่งเส้นนะครับเอาไว้สำหรับกางไฟชิดโดยเฉพาะเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวกางไฟชิดกันเลยครับ นี่เลยทุกคนแกงของเราน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยยกลงก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันจะ น้ำมันจะแห้งนะครับ ระวังไว้นี่แหละ ปิดฝาหน่อย เดี๋ยวพวกมลุกแมลงเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็หุงข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะยังไม่กินข้าวนะครับเพราะว่ายังไม่หิวนะ เดี๋ยวผมจะ พักผ่อนนะครับผม นอนเสร็จบรรยากาศก่อนสักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อย กินข้าวในช่วงค่ำๆก็แล้วกันทุกคน นะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับก็ใกล้มืดแล้วนะครับเสียงนกตบยุงนะครับก็ เริ่มดังแล้วนะ นี่ทุกคนได้ยินไหม นะครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้นอนพักผ่อนไปสักพักหนึ่งนะครับรู้สึกว่า ตื่นมานี่ สดชื่นมากนะครับแล้วก็มีแรงดีนะทุกคนนะก็ได้ เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับผมก็ได้ก่อไฟทิ้งไว้นะก็ไม่มียุงมารบกวนเรานะครับผม มาเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่านะครับวันนี้กับข้าวของเราก็มีแค่อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามาคนเดียวไงไม่อยากจะทำเยอะนะทำเยอะไปก็กินไม่หมดนะครับ นี่ข้าวผมก็สวยมากๆนี่ขึ้นหม้อดีมากเดี๋ยวทุกคน มาครับก็สำหรับใครที่ กำลังกินข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกับผมได้เลยนะ ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยทุกคน เห็นไหมไอ้แมลงไอ้เนี่ยคล้ายๆมดเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่มดนะปวกเหรอปวกก็ไม่ใช่ปวกไม่น่าจะกินรสดีนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็เสร็จได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับส่วนไฟก็มอดไปหมดแล้วนะยุงก็เริ่มมานะครับลิ้นก็ตามมาด้วยนะทุกคน สำหรับการนอนป่าคนเดียวนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะเงียบเหงานิดหน่อยนะทุกคนจากที่ได้ยินเสียงนกตบยุงเนี่ยตอนนี้ก็ หายไปแล้วนะครับปกติเนี่ยเสียงนกตบยุงเนี่ยก็จะ ดังทั้งคืนเลยนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ทำไมมันเงียบจังเลยนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ พักผ่อนแล้วนะครับผมซึ่งการนอนในป่าคนเดียวเนี่ยทุกคนก็ ทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับตัวเองนะแล้วก็ได้สงบจิตใจอารมณ์นะครับผมเป็นอย่างดีเลย ยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์พี่ๆทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับผม โอเคครับผมฝันดี ทุกคนครับ เนี่ยผมสะดุ้งตื่นนะทุกคน แล้วเมื่อกี้นะครับเหมือนผมเจอแสงไฟสีแดงกระพริบวิบวับวิบวับนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นแสงไฟอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะทุกคน กระพริบไม่พอเนี่ยยังลอยไปมาด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่ทุกคน ผมเจอแล้ว เห็นไหมครับแสงไฟสีแดงๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นแสงไฟที่เกิดจาก ธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าแสงไฟจากสิ่งลี้ลับ หรือเป็นแสงไฟจาก อย่างอื่นอันนี้ผมไม่รู้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะ ไม่เปิดไฟโดยเด็ดขาดนะครับ นี่ทุกคนมันขยับมันขยับ มันขยับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ดูกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เหมือนมันมีเสียงเดินด้วยนะครับ เนี่ยทุกคน มันเริ่มออกห่างไปไกลแล้วนะ หายไปแล้วทุกคน หายไปเลย หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ คือสาเหตุที่ผมเนี่ยไม่กล้าเปิดไฟเนี่ยทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยมาคนเดียวด้วยไง เราไม่รู้จริงๆนะว่าข้างล่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับอีกหรือเปล่านะ เต็มเลยเว้ย สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ พี่ๆ FC ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ชุ่มฉ่ำนะครับ บรรยากาศเนี่ยเปียกแฉะไปหมดนะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยตกตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคน จนถึงสว่างเลยนะครับ แล้วก็เปลผม ผ้าห่มนะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยก็เปียกหมดเลยนะ <coughs> นี่ทุกคนก็ลองดูนะครับว่าฝนเนี่ยตกหนักไม่หนักนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงฝนตกเนี่ยให้ทุกคนได้ชมนะ เพราะว่าผมเนี่ยมัวแต่ เอาตัวรอดนะครับผมจากฝนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองเปียกนะครับ ทุกคน นี่นะ ก็ผมเนี่ยได้เทน้ำทิ้งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำก็ยัง กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ดูดิทุกคน นี่ให้ชมบรรยากาศนะครับ เปียกไปหมดเลย ข้าวของผมก็เปียกหมดนะครับ นี่ดูเปลผมนะ เปลหมวกผ้าห่มนะครับ โอ้นอนแบบทรมานมากเลยครับทุกคน ซึ่งเปลผมเนี่ยผมก็ผูกติดกับต้นไม้ใช่ไหม เวลาน้ำมันไหลเนี่ยมันก็ไหลผ่านเข้ามาที่เปลนี้นะครับนี่ โอเค ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สายมากๆแล้วอะทุกคน นะ โอ้โหดูดิ น้ำเต็มเลยอะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บข้าวของนะครับ แล้วก็ ลงมาจากห้างต้นทรายแล้วนะครับผม ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนาฬิกานะ นี่บ่ายโมงแล้วนะครับ ข้าวก็ ยังไม่ได้กินเลยนะครับ โอ้ แต่ว่าดีหน่อยที่ผมเนี่ยได้นำขนมมาด้วยทุกคน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ